หายโยสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่เกม LINE Rangers กันต่อเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะ reset ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็อ่ะใครรับ ruby มานะครับผมนะใครที่ยังต้องการแบบว่าเปิดตามล่าตามหา ranger ในส่วนของตัวของบาวนะครับผมธาตุมืดตัวใหม่นะรอบนี้ ranger รอบนี้เนาะบาวทหารเสือนะครับผมนะใครยังต้องการยังอยากจะลองใช้งานอะไรอยู่อย่างนี้นะครับผมมันเก่งอะไรเงี้ยนะครับผมอยากได้อะไรเงี้ยนะครับผมสามารถเปิดได้เลยเนาะสุ่มได้เลยนะครับผม ตอนนี้มันมี ตู้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะ ถ้ายังไม่มีก็รอเปิดตู้ได้เลยนะครับผมนะตอนนี้ยังมีอยู่นะนี่ยังมีเพิ่มโอกาสอยู่นะครับผมนะสำหรับตัวของบราว ทหารเสือแล้วก็ตัวของมูลด้วยนะครับผมนะใครยังต้องการก็เปิดได้เลยนะครับผมสามารถเปิดได้เลยนะฮะ <laughs> ยูหยวง <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอเคนะครับผมนะแล้วแต่เพื่อนเลยนะจะเปิดหรือไม่เปิดแล้วแต่เพื่อนเลยหรือว่าจะเก็บไว้ดองไว้เพื่อไปเปิดในส่วนของช่วงกลางเดือนในส่วนของตู้แสงมืดเก่าได้เลยนะครับผมนะผมก็รออยู่เหมือนกันนะสำหรับตู้แสงมืดเก่าเนาะมันน่าจะมาแหละนะครับผมนะ สำหรับ ตู้แสงมืดเก่าเนี่ยมันเป็นตัวไหนบ้างนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะมาเป็นตัวเก่งอยู่แหละคิดว่านะครับผมนะก็ รอเปิดรอพัฒนาทีมตอนนั้นได้เลยนะครับผมถ้าเปิดได้เนาะ <laughs> นะครับผมสำหรับ Ruby Reset League สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเราเปิดได้เลยนะครับผมเก็บดองไว้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้มาอัปเดตในส่วนของ Ruby ID หลักกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำซีรีย์เก็บ Ruby ดอง ruby ให้ถึง 7,000 แล้วนะครับผมนะทั้ง2 ID นะ ID หลักแล้วก็ ID ที่ 2 นั่นเองนะครับผมนะเพื่อไปเปิดหาเกียร์ เกียร์ไหนก็ได้ที่มันครบรอบแบบว่าถึง 7,000 ruby พอดีอะนะครับผมหรือมากกว่านั้นพอดีนะครับผมนะสำหรับ สำหรับ ruby ในส่วนของ ID หลักแล้วก็ ID ที่2นะครับผมตอนนี้ ruby ผมนะฮะ ID หลักมีประมาณนี้เลยนะครับผมตอนที่ยังไม่ได้รับ ruby นะ เดี๋ยวผมจะมากดรับให้เพื่อนได้ดูกันนะว่า ruby ตอนนี้ผมจะถึงเท่าไหร่มีเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะตอนนี้มีแค่2,662 ruby นะ นะ EP 1 EP แรกเดี๋ยวผมนับตอนนี้เป็น EP แรกแล้วกันเพราะว่าผม ก็เคยเก็บ ดองแล้วล่ะนะครับผมสำหรับไอดีนี้แล้วก็เปิดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ประสบความสำเร็จอยู่นะครับผมเปิดได้กงได้เกียร์อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมานี่แหละเก็บอีกรอบนึงนะครับผมเพื่อให้มันแบบว่าพัฒนาทีมไปอีกก้าวหนึ่ง นะครับผมเป็นอีกขั้นนะ โดยที่เราก็จะเก็บ ruby ให้มันมากขึ้นนะครับผมให้มันเป็นแบบว่าไปถึงการันตี เกียร์เลยนะครับผมกาชาเกียร์เลยนะเนี่ยตรงนี้นะครับผม ตรงไหนวะนี่นะครับผม เนี่ยเป็นหีบ แบบสุ่มนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่เอาแบบสุ่มนะ ผมจะเอาให้ถึงการันตีเลยนี่นะครับผม35 ครั้ง <laughs> ซึ่งจะเก็บถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตเรื่อยๆในส่วนของทุกๆอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์ทุกๆสัปดาห์ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะสำหรับ ID หลักแล้วก็ ID ที่2นะฮะผมจะเก็บแข่งกัน2 ID นี้นะครับผมนะแล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากจะเก็บแข่งขันกับผมนะก็สามารถ ดอง ด้วยกันได้นะเก็บ แข่งกันได้นะครับผมไม่มีปัญหานะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าดองไว้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะเก็บไว้ แบบเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะครับผมนะค่อยไปเปิดแบบเยอะๆทุ่มเทกับเกียร์หรือไม่ก็ตัว ranger ที่เราแบบชอบพอดีอย่างเช่นปีนี้มีดราก้อนบอลมาผมก็บังเอิญเก็บ ruby มาเรื่อยๆแล้วก็ ได้ทุ่มเทเปิดหาได้ทุกตัวแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ฝันไว้ก่อน <laughs> มันคงไม่มาง่ายหรอกนะพวก collabo ที่แบบว่าเป็นโกโบแบบเนี้ยดังดังเกินนะฮะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรับ ruby เลยดีกว่า เพื่อมันแบบว่าไม่ให้มันแบบว่าเสียเวลานะฮะ ส่วนPVP รอบนี้ก็มีในส่วนของ PVP หมุนเวียนด้วยเนาะถ้า เห็นเป็นแบบเนี้ยนะครับผมมีธาตุไฟอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมลองดู แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นแฮะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นรูปไฟแบบนี้น่าจะมีแล้วแหละ นะครับผม อ่ะโอเคสัปดาห์นี้ผมจบ ลีกเพชร2นะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์แรก <laughs> จบได้สูงอยู่ ซึ่งไอ้จบได้สูงนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้แบบ ruby ซื้อนะซื้ออยู่ <laughs> ประมาณ 10-20 ขวด ruby เลยนะครับผมเพื่อ แบบดันลีกให้มันได้จบลีกสูงๆนะครับผมนะที่จริงอยากจะจบลีก เพชร1แหละแต่ว่ามันโอ้โหทีมตึงเกินนะครับผมเพชร1ตอนนี้คือแบบโคตรตึงเลยนะครับผมทั้งตึงการบินตัวบิน combo อะไรเงี้ยโคตรตึงเลยนะครับผม <laughs> เมื่อก่อนจะไม่ตึงขนาดนี้นะแต่ว่าตอนนี้โคตรของโคตรตึงเลยแล้วก็ คะแนนยิ่งเฟ้อด้วยนะครับผมนะคนเล่นเยอะนะครับผมเนาะ ผมก็อยากให้ตัวเกมเนี่ย อัปเดตในส่วนของลีกเพิ่มมาอีกสักหนึ่งลีกจังเลยเนาะถ้าเพิ่มมาน่าจะดีนะครับผมมันน่าจะ บรรเทาแบบในการของแบบว่าคะแนนเฟ้อให้มันน้อยลงหน่อยนะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเค เพิ่มมา140มีอยู่600นะ2,600โอเค รับไปก็เป็น2,800นะฮะโอเค ก็ยังเริ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ID 2ผมยังเริ่มเยอะกว่านี้เลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร นะก็ เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มเติมจากพวกเลื่อนเวลหรือไม่ก็ จากตัวเกมแจกหรือไม่ก็หาจากการแบบว่าตีบวก ranger ตัวใหม่นะครับผมให้มันแบบเป็นร่างหัวหน้า ร่าง super master อะไรแบบนี้นะครับผมนะเพื่อแบบได้รับ5 ruby เนาะ เดี๋ยวค่อยไปรับกันแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวดู PVP สักหน่อยดิ PVP รีลีกมาก็โอ้โหเจอแต่ทีมตึงๆเลยนะ นี่นะครับผม นี่มันตึงจริงนะไม่ใช่ว่าไม่ตึงนะครับผม ทีมประมาณนี้ อาจจะสู้ได้ก็ได้แต่ สุดท้ายก็สู้ไม่ได้ก็มีนะ <laughs> เป็นเพราะบอทเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค รอบนี้ PVP หมุนเวียนเป็นธาตุไฟจริงด้วยนะครับผมนี่นะ ก็ถ้าเป็นธาตุอื่นนะครับผมที่ไม่ใช่ธาตุไฟก็จะโดนเผาไหม้นะฮะ <laughs> โดนติดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแบบอยู่เฉยอยู่ดีก็ตายนะครับผมอยู่ในเสาไฟ เสาธาตุไฟนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเล่นยากหน่อยนะครับผมสำหรับ PVP หมุนเวียนเนาะสำหรับ PVP สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับในส่วนของ ID 2 ต่อเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับ Ruby โอเค อยู่ ID 2 เลยละกันนะฮะ อ่ะ ก็มาดูดีว่าเราจะได้เริ่มต้นสำหรับ EP แรก EP นี้สำหรับในการแบบว่าเป็นซีรีส์ดอง ruby เก็บ ruby เพื่อไปเปิดเกียร์รอบไหนก็ไม่รู้แหละ <laughs> นะครับผมครบรอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ7ครบแบบ 7,000 ruby นะครับผมนะ ก็เปิดทันทีเลยนะครับผมรอบสมมติว่ามารอบคริสต์มาสก็เปิดคริสต์มาสเลย สมมติว่ามันมารอบ collabo เรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่มันเกียร์เจ๋งๆมาก็เปิดเลยนะฮะ ก็น่าสนกันนะ แบบซีรีส์นี้นะฮะเพื่อนๆก็ นะ เก็บแข่งกันได้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นทีมแบบเหมือนผมนะ พอเล่นได้อยู่ทีมเดิม อะไรแบบเนี้ยก็ ช่วงแบบระยะเวลาที่เราแบบเก็บ ruby เก็บดองไว้อยู่เนี่ยแล้วก็เปิดกาชาเปิดตัวกาชาเนี่ยหาไปพลางๆเอานะครับผมส่วน ruby ก็เก็บยาวเลยนะฮะต้องห้ามเปิดห้ามมันนี่นะ ต้องห้ามแบบโดนยุยวงแบบให้เปิดนะถ้าโดนยุยงเปิดจนได้มือลั่นจนได้เนี่ยก็ ยินดีด้วยคุณแจ็คพอตแตกแล้ว เกลือผม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> จะไปหัวเราะเยาะเลยไม่ได้ไม่ได้ ก็ต้อง ถ้าเปิดไปแล้วเผลอเปิดไปแล้วรอบนึงนะก็ ต้องห้ามอีกให้มันได้นะอย่าไปเปิดอีกเพิ่มเติมล่ะให้ตายสิ <laughs> มันจะไม่ใช่ว่าการเก็บการดองแล้ว <laughs> มันจะเป็นแบบว่าเหมือนปกตินะครับผมเก็บแล้วก็มาเปิดเดือนถัดไปนะ ไม่ใช่แบบนั้นนะ โอเค ID 2นะฮะ เนี่ยก็ พอเล่นได้พอตึงพอโหดอยู่แหละนะครับผมนะมันมีเจมม่วงด้วยแหละนะครับผมแบบโอ้โคตรเปลี่ยนร่างโคตร โคตรตึงเลยนะครับผม <laughs> เปลี่ยนร่างแบบโคตรเถื่อนเลยทั้ง อุตส่าห์เป็นตัว ranger ธาตุมืดนะ มาตั้งแต่นานแล้วนะครับผมนะสำหรับตัว เจม่วงเจมืดนี่แหละนะครับผมเนี่ยคือนำเสนอมากเลยนะครับผมขนาดใส่เกียร์แค่ประมาณเนี้ยมันยังแบบปล่อย <laughs> ตัวมาปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนร่างแบบโคตรเถื่อนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูย้อนหลังแล้วกันนะครับผม คือมันดีจริงนะสำหรับใครที่ เคยเปิดได้หรือว่ามีอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยนะครับผม มันดีจริงนะ อันนี้แบบโอ้ MVP เลยอะ MVP ของผมสำหรับไอดีนี้เลย โคตรตึงอะ <laughs> แล้วมัน combo กับตัวนี้ด้วยนะบาล็อกผมก็พอได้นะครับผมนะ damage ใส่ได้อยู่นะครับผมสำหรับ skill แบบลงหัวมาปุ้มเจ็บกว่าได้หมดนะผมถือว่าดีนะสำหรับ ไอดี2ที่ผมเปิดได้นะครับผมพอได้เลยนะครับผมแบบนี้นะสำหรับทีม เดิมของผมเนาะ ก็พอได้แหละสำหรับตัวบินมาก็บินมาก็มาเหอะผมไม่กลัวฮะมีการบินปั้น max ให้เราด้วยนะครับผมนี่ <laughs> โอเคก็พอได้นะสำหรับทีมแบบนี้นะฮะโอเคมาเดี๋ยวรับ ruby กันสักหน่อยละกันนะเดี๋ยวพูดมากเกินนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะฮะเบื่อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแหละอ่ะ ruby ตอนที่ผมยังไม่รับก็เป็น2999นะโอเคพอรับมาก็จะเพิ่มเติมมาเป็นอีก เท่าไหร่เอ่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูดิอันนี้ตอนนี้ผมจบลีกสัปดาห์นี้ผมจบลีกเหมือนกันเลยนะผมเพชร2นะ ก็ได้มาเพิ่มเป็นอีก140 ruby นะครับผม ก็ได้มาเป็น3,139 ruby นะครับผมก็ โอเคเลยฮะถือว่า เริ่มต้นได้สวยกว่า ID หลักเลยเพราะว่าถึง 3,000 ruby แล้ว 3,000 ruby เนี่ยสามารถเปิด กาชาแบบ สุ่มทั้งเกียร์ทั้ง ranger เนาะน่าจะแบบว่าถึงการันตีแล้วหนึ่งนะครับผมแต่ว่าการันตีเนี่ยเป็นการันตีแบบสุ่มนะไม่ใช่แบบให้เลือกนะครับผม ถ้าแบบให้เลือกก็มากกว่า 7,000 มากกว่า 5,000 แหละ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บพยายามให้มันถึงให้ได้เลยนะครับผมถึงเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยว มาลุยแบบเปิดพร้อมกันพร้อมอันนี้เลยนะครับผมให้ดูกันนะฮะเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะว่าผมจะเก็บได้ถึงมากน้อยขนาดไหนนะสำหรับ ruby การเก็บครั้งนี้นะครับผมทั้ง ID หลักแล้วก็ID ที่ 2นะครับผมนะ2 ID นี้นั่นเองนะครับผม ว่าจะเปิดได้เมื่อไหร่เพื่อนๆเพื่อนๆก็ติดตาม รอดูเรื่อยๆในส่วนของแต่ละสัปดาห์ก็แล้วกันนะในส่วนของซีรีย์เก็บ ruby นะฮะในส่วนของ2 ID นี่แหละนะครับผมพยายามติดตามแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะว่า จะเก็บอย่างถึงแบบใฝ่ฝันหรือเปล่านะครับผม 5,000 ruby 6,000 ruby 7,000 ruby นะครับผมนะลุยไปพร้อมกันนะครับผมสำหรับการเก็บดองนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่สนใจก็มาร่วมแข่งขันกันได้นะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอวดแบบสัปดาห์ถัดไปแล้วกันรอบนี้คือเริ่มต้นนะ EP แรกนะครับผมสำหรับเก็บ นี่แหละ ID 12 นะฮะพูดซ้ำเยอะเหลือเกินนะ <laughs> ก็นั่นแหละอยากให้จำแบบ เข้าสู่สมองเพื่อนๆนะครับผมสะกดจิตไว้ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆไปตี PVP สักหน่อยแล้วกันนะ reset ลีกมารอบนี้ก็ยังไงนะผมยังไงก็เจอทีมโหดทีมตึงอยู่แล้วโอ้โหดูดิผมตีทีมนี้เลยแล้วกันนะขี้เกียจหาเยอะแล้วนะครับผม <laughs> คือมันยังไงก็ต้องเจอทีมตึงๆอยู่แล้วเพราะว่ามันเพิ่ง reset ลีกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะโอเคนี่นะครับผมนี่เป็นเสาธาตุไฟจริงๆนะครับผมกับ เสาธาตุมืดนะที่มัน มีให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ PVP หมุนเวียนรอบนี้นะครับผมสัปดาห์นี้ นะฮะโอเคซึ่งก็โอ้โหอะไรเนี่ย ผมน่าจะสู้ไม่ไหวหรือเปล่าฮัลโหล อะไรเนี่ยตีไปยังไง ไปชูวบ ไม่ไหวว่ะ ขอพัดหน่อยละกัน แข็งไป ยิงอัดป้อม อัดป้อมตนเองนี่แหละ เพราะว่ามันมี น่าจะตัว summon มาขวางไว้นะฮะ <laughs> โอเค <laughs> นี่โอ้โหของจริงเลยนะครับผม ที่รีมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเพชร1ไม่ก็เพชร2แบบ หางแถวไม่ใช่หางแถวทีแบบต้น ต้นต้นลีก เพชร1เพชร2นะครับผมประมาณนี้ที่มันรีมานะครับผมพร้อมกับผมนะฮะ <laughs> มันก็เลยตึงมากๆเลยนะครับผมนะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับมาอัปเดตในสองเรื่องการเก็บ ruby ดอง ruby สำหรับID หลักแล้วก็ ID 2นะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในแต่ละสัปดาห์ให้ทีหลังแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรก EP แรกแล้วกันนะสำหรับเริ่มการเก็บ ruby เก็บดองนะครับผมให้ถึง 7,000 นะฮะสำหรับเอาไปเปิดกาชาเกียร์รอบไหนไม่รู้แหละนะครับผมรอดูได้เลยนะฮะติดตามรับชมหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคหากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของคนไทยสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ